ช้ามากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันที่ แม่น้ำปลาจีนนะครับอำเภอบ้านสร้างนะครับ วันนี้ตกปลากดนะครับ ก็ มาถึงประมาณ บ่ายเกือบบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ ยังแดดยังร้อนอยู่เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีตัวโตๆให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับ วันนี้มากับพี่ขวดกับพี่บอมนะครับ พี่ขวดกับพี่บอม อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับไอ้ก็ ไปชมบรรยากาศการตกปลากดของเราเลยนะครับ ไปมาดูหมายแรกนะครับ
ลงน้ำ
เห็นตอหม้อไม่ได้นะครับ ต้อง เห็นตอหม้อไม่ได้ต้องจับสักหน่อย เงียบกริบเลยนะครับ ไป ย้ายหมายเลยนะครับ น่าจะไม่มีตัว สวัสดีครับทำอะไรกันครับ ตกกุ้ง ได้กี่ตัวแล้วครับ
ย้ายบัตรมา
เงียบกิ๊บ
ตัดถุงยี่ฝ่าย
วันนี้ก็มากับพี่ขวดกับน้าบอมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สายเซียนนะครับ หลอกผมมาอีกแล้ว ผมดูดูแล้ว <laughs> ไม่หลอกนะครับ
ไม่หรอก
สภาพหมายนะครับ กลางวันก็หาล่มๆไปก่อนนะครับ นี่ แล้ว คืนนี้ มีเดิมพันติดปลายนวมนะครับ รีหนึ่งแบนเหมือนเดิม
ตึงเลย โคตรเล็กว่ะ
ใคร ใครได้ตัวใหญ่กินรีฟรีนะครับวันนี้ แต่วันนี้กินของเก่าก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพักลมสักแป๊บ แล้วค่อยลุยใหม่
ร้อนเลย
หมายนี้นะครับ จะมีตัวหรือเปล่า แต่น้ำมันตื้นมากเลยนะครับ ไม่ คือน้ำมันลงจัดอะ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า จะมีครับ แต่มันจะซุกอยู่แถวไหนแค่นั้นเอง แต่ตัวเล็กๆนะครับ สังขวาดหรือเปล่า โอ้โห น้ำตื้นมากๆ ส่วนเหยื่อนะครับ นานาท่านไหน ใกล้ที่ไหนก็ไป ใครอยากลองนะครับ ก็มีอยู่ที่ ร้าน อยู่ที่จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ ตำบลท่ายางนะครับร้านโชคทวีนะครับ ซอยหลังตลาดนานาท่านไหนใกล้ที่ไหนก็ไปดูที่นั่นนะครับแล้วก็ร้านอุปกรณ์ตกปลาท่าเกษม อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ ใครอยากลองนะครับก็ ไป ซื้อได้นะครับใกล้ที่ไหน ลองเข้าไปดูนะเอาไปลองดูครับ ไหนก็ แต่ตอนนี้ปลาไม่กินเลยนะครับ <laughs> ไปครับโอ้โหดูน้ำครับ น้ำแค่นี้เองนะครับ แค่นี้ จะตื้นไปไหนนะครับไป มียุงกลางวันด้วย โดนนะครับ มาแล้วครับ กดตัวแรกนะครับ หลังจากที่หลุดไปตัวหนึ่งนะครับนี่ หายากหาเย็นนะครับปรากฏ ที่นี่ <laughs> หรือว่าขึ้นไปต้นน้ำหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับ เอานะครับ แต่เยอะกว่าปรากฏนี่ก็ยุงนี่แหละครับ สังขวาสนะครับ ว่าอะไรไงล่ะ <laughs> สังขวาสยักษ์ แต่แถวนี้สังขวาสตัวใหญ่นะครับ ใหญ่เวอร์ กินเบ็ดเบอร์สิบสองชิวๆ แม่น้ำมันใหญ่นะครับถ้า ตัวไม่เยอะจริงก็ อาจจะหายากนะครับไป ขยับไปเรื่อยๆนะครับเผื่อเจอ เขาอยู่ตรงไหนกัน งานมาอีกแล้วนะครับ นู่นเลยนะครับ <laughs> คืนนี้จะรอดหรือเปล่านะครับ แบบโห ภาวนาอย่าให้มันตกก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวเหมือนเดิมนะครับ ปกติ ทุกทริป คือ ตอนนี้น้ำมันนิ่งนะครับ น้ำไม่ไหล ก็ ปลาก็ไม่กินน้ำก็ไม่ไหล ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ กินข้าวประทังชีวิตไปก่อนนะครับ เฮ้ ส้มตำลาบ อ่อมหรือเปล่าครับอ่อมอ่อม
ผมไก่
ไก่ สุกในเหล้าจะเท่าตกปลานะครับ อ่ะกินข้าวกันนะครับ อ่อมอ่อมไก่ ผมรู้สึกเหมือนเม็ดฝนลงเลย <laughs>
ใจเย็นใจเย็น
อื้อหือ
ไม่ไม่มีเนื้อครับวันนี้เพราะร้านนี้เขาไม่ขายเนื้อ
มังมังสวิรัติ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้านะครับ ก็น้ำก็ยัง ไหลขึ้นยังไม่หยุดเลยนะครับ บรรยากาศ ตอนเช้านะครับ นะฮะมาดูปลาของเรานะครับ ปลาหน้ากวดก็ น่าจะเยอะอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวดูปลาผมก่อน นี่
ไม่หลับไม่นอน
มาไกลนะครับ มีหางแดงตัวหนึ่งนะครับ หางแดงน้อย ถ้ายังไหลขึ้นเหมือนเดิม แล้วเมื่อไหร่มันจะไหลลงครับ ไปยังไงก็ไป ตกไปเรื่อยๆนะครับ มาดูหมายแรกนะครับ ตกปลากลางน้ำดูนะครับ ก็ปลาตัวเมื่อคืนมันก็ ก็มีตัวนะครับแต่ว่า ปลามัน ค่อนข้างที่จะห่างนะครับ ก็พอได้ตกแหละ แต่มันมีหมายละตัวสองตัวนะครับ มือไม่เยอะนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะ มันอาจจะมีเยอะแต่ น่าจะอยู่ที่น้ำมากกว่านะครับผมว่า ถ้าน้ำดีๆเนี่ย น่าจะมีตัวดีนะครับ มาดูตอนกลางวันแล้วกันนะครับ รอน้ำลงนะครับ มาแล้วนะครับ ปลากดตัวแรกนะครับ ก็ปลาค่อนข้างที่จะกินเหยื่อยากนะครับ เพราะว่า น่าจะ รอวางไข่แหละ นี่ตัวที่สวยนะครับ ท้องอ้วนบัก นี่นะครับ มาดู หมาย ผักตบนะครับ น้ำมันยัง ไหลย้อนอยู่นะครับ กับแบบนี้เลย เจาะรู เอาไปกินเลยนะครับ น้ำไหลลงกลางวันนะครับ ไม่รู้ลงกี่โมงนะครับ ไม่รู้ใหญ่ๆไปไหนหมดนะครับ มีให้หยอดตรงไหนหยอดไปครับ <laughs> โอ้ย หลุดนะครับ มีตัวนะครับ ยืดนะครับ
หืม โดนนะครับ ตัวสวยๆนะครับ นี่นะครับ แต่ไม่ใช่ตัวนี้แน่นะครับ ผมกล้ารับประกันนะครับว่า ไอตัวที่กินที่แรกไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ที่ยืดลงไปนะครับ ตัวนี้ยังกดไม่ค่อยแรงนะครับแต่ก็ตัวสวยนะครับ สัก สี่ห้าขีดนะครับนี่ สองตัวโลได้นะครับ ที่กินที่แรกใหญ่กว่านี้แน่ๆนะครับเพราะมันค่อยๆกดลงไปเลยนะครับ แล้วก็ วางกระเด้ง ปุ๊บ นี่นะครับ กดเหลืองนะครับ กดเหลืองไอ้กดเหลือง แบบนี้เลยนะครับ ช้ามากนะครับ ผมจะกลับอยู่แล้ว มีตัวนะครับ โอ้โหตัวสวยด้วยนะครับ หยอดหลุมนะครับ นี่ ท้องแทบแตก ไม่น่าถึง ดูตัวนะครับ ผมจะกลับอยู่แล้ว อ้วนแบบ อ้วนกลมบอกเลยนะครับดู นี่ครับ โอ้ โอเคนะครับ ไป ไม่มีตัวแล้วย้ายไม้กันต่อนะครับ ตอนนี้ น้ำมันหนุนอีกแล้วนะครับ ก็นอนรอตามอัตภาพไปก่อนนะครับ เมื่อคืนก็ไหลเอื่อยๆแล้วก็ไหลกลับ แล้วก็มาตอนเช้า หยุดนะครับตอนนี้หยุดแล้วก็รอไหลลงนะครับ ก็รอพักอีกสักแป๊บน่าจะลงนะครับ ลงนี้น่าจะสนุกนะครับแต่มันลงผิดเวลานะครับ ปกติมันต้องลง กลางคืนนะครับลงแรงๆมันจะกินดีนะครับ แต่อันนี้มัน มาลงกลางวันก็น่าจะมีตัวอยู่นะครับแต่ต้องหา ตามพุ่มไม้ตามอะไรไปเรื่อยๆนะครับไปเดี๋ยวรอชมกันต่อนะครับ มาดู หมายเด็ดนะครับ กลางวันก็ น่าจะสุกอยู่ประมาณนี้นะครับ โอ้โหขาด
โอ้ย โอ้
ขาด
ด้วย
ขาดไปเลยนะครับ ไม่รู้โดนอะไร
มายัง
ฮะ
งัดออกมายัง
ไม่รู้โดนอะไร
ไม่เมื่อกี้งัดมันออกมายัง
น่าจะ โอ้ขาดเลยนะครับ ขาดไปเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ เอาใหม่นะครับ <laughs> แต่มันจะกินให้หรือเปล่า
ไปพอปะ ตอนนู้น
มาดูอีกตอนึงนะครับ ตอตะกี้ขาดไปเรียบร้อยนะครับ เรามาดูตอนี้ จะมีตัวหรือเปล่า อีกหนึ่งนะครับ ตัวเล็กนะครับ ตัวใหญ่ไม่ได้ตัวนะครับ ไหน กดเหลืองเส้นงามนะครับ ได้ตัวนี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ใหญ่ๆเราปล่อยหมดนะครับ เอาใส่ประมาณนี้ก็พอนะครับ ตัวงามๆนะครับตัวนี้กลมบล็อกเลยนะครับ นี่ ใหญ่ๆมันเอายากนะครับ <laughs> เราเอาเล็กๆไป ตกตามมันนี้ถ้าสายเล็กมันก็จะประมาณนี้นะครับขาด ถูกปุ๊บ เราปั๊มแรงๆมันจะขาดนะครับ ตัวใหญ่ โดนปูนโดนอะไรนิดหน่อยๆก็ขาดแล้ว ดูอีกหนึ่งไม้นะครับอันนี้เป็น ตัวไม้แช่น้ำนะครับตรงนี้ จะมีตัวอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเอง มีตัวเล็กนะครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ไม่อยู่หรือเปล่า ก็จะไม่มีตัวโตนะครับเนี่ย จะมีไซส์นี้นะครับ ตัวงามๆนะครับ ในแห่ ก็ตกตามตอเหมือนตกกุ้งนั่นแหละครับ ขอแค่น้ำมันไหลๆหน่อย ปรากฏน้ำยิ่งไหลแรงมันยิ่งกินดีนะครับ ถ้าน้ำไหลเบามันจะ กินช้านะครับ กลับบ้านกันดีกว่านะครับ ตอนนี้สายมากแล้วนะครับ ก็ สักสี่โมงกว่าแล้วเกือบห้าโมงก็ สำหรับผลงานปลารวมวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็พอได้สนุกนะครับ แต่ตัวมันยังไม่จัดน้ำมันยังไม่ค่อยแรงมากนะครับ สำหรับนานาท่านไหนอยากมาก็พอได้ดึงนะครับ ถ้าน้ำมันไหลดีๆนะครับ กลางคืน อันนี้มันไหลดีกลางวันนะครับ ก็สำหรับทริปนี้กับผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันที่ไหนยังไงรอรับชมนะครับ ไป เตรียมตัวกลับบ้านกัน มาดูผลงานปลารวมของผมนะครับ นี่ สัก สิบโลได้นะครับ ตัวไม่ค่อยจัดมีตัวน่าจะไซส์โลตัวหนึ่งนะครับ ได้กินฟรีนะครับ <laughs> ไป นี่ก็เป็นผลงานของนักขวดนะครับ นี่ สวยงามนะครับ พอได้งัด เราปล่อยกันเยอะครับทีมงานเรา <laughs> โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลากด ผัดพริกแกง นี่นะครับ ดูนะครับนี่ ว้าว ข้าวสวยร้อนๆ จัดไป ฟับ อืม